เอาละครับ พาพ่อพี่น้องมาเบิ่งการหว่านแห จอบเด้ ต้องจอบ เบิ่งปลามันบ่อนขึ้นมา จั่งข่วง มันก็มีเหล่าเซียนมาข่วงแห <laughs> แหน้อยครับ มันเป็นน้ำตื้น ต้องใช้แหน้อย แหเยอะบ่ได้กิน งมบ่ทั่ว ตอนนี้เซียนกำกำลังจอบ ดาแหท่าแล้วบัดนี้ บรรยากาศช่วงใกล้ละเที่ยงครับ มีแดดมีลม นะครับ มาเนี่ยเซียนคอดเห็นแล้วครับ บัดนี้ย่างเสือแล้วครับ บัดนี้เซียนคอด จาก เสร็จตัวนี้ <laughs> เอาละครับ บัดนี้เซียนคอด ครับ คำได้คาบกอกยารัดได้การแล้วตัวนี้ พิลึก ตอนนี้กำลังไล่ตีนแหอยู่ครับ มือก็ยังคาบกอกยาอยู่ ย่านกอกยาเปียก <laughs> นั่นแหละครับ มันละทันบ่ตัวนี้ ปลาบ่อนตัวเหยื่ออยู่ครับ น้ำก็พอดีงม ตอนนี้กำลังไล่ตีนแหอยู่
เม็ดลงมาแม่
คักได้เซียนคอดนี่ นะครับ พ้อปลาแล้วบัดนี้ จักบ่แม่นไซส์ 2 โลพุ้นบ่ตัวนี้ เซียนคอดได้มุบแล้ว บ่ต้องห่วงครับ บ่หลุดก็ออก อ๋อ กำขึ้นมานะครับ ปลาดุกหนึ่งแต้มของเซียนคอด โอ้ เอาลงบาดแรกก็เป็นแต้มโลด เอาโซ่อ้ายโซ่น้องเบิ่งแหน่เซียน อ๋อ กำหัวบ่เห็นหางตัวนี้ <laughs> โอ้ ได้แต้มหนึ่งแล้วครับ เอาแหลงน้ำแล้วเป็นปลาโลดพันนี่ บ่ธรรมดาครับ <laughs> แล้วคองแช่น้ำแล้วบาดนี้ คองลอยหน่วยนี้จักบาทก็สองคองลอยหน่วยนี้ <laughs> โอ้ แต้มแรกครับ เซียนคอด ขึ้นจากน้ำแล้ว เพิ่นว่าน่าสิมีอีกตัวหนึ่ง เพิ่นเว้า
นะ ไปแล้วนะ
<laughs> อันนี้ เอาละ พ้ออีกตัวหนึ่งแล้วครับ เรียบร้อย แต้มที่ 2 แต้มที่ 2 มาดูครับ นี่ ได้ปลาดุกสองตัวแล้วครับ โอ้ หมาน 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 เซียนคอด โอ้ ได้สองแต้มแล้วครับ เป็นปลาดุก นี่ สวย สวยน้องมึงอีกแล้ว ตัวนี้ก็ได้ อันน่า <laughs> ได้การมาไปแล้ว <laughs> อีกสองเซียนหั้นยังจอบอยู่ครับ ปลามันบ่บ่อนว่าซั่น <laughs> เซียนคอดเอาแล้วสองแต้มแล้ว <laughs> ทางนี้ก็เซียนก่ำครับ จอบอยู่แต่เหิงยังบ่ได้เลย <laughs> เซียนคอดเอาขึ้นสองตัวแล้วครับ ตอนนี้เซียนคอดลงไปเมฟอีกเทื่อที่ 3 โอ้ คันได้สามแต้มนี่ฮือแล้วเด้อ
ได้สามอีหลี นอนอยู่นี่เด้อขี้ตม
<laughs>
อยู่กุดเจียงพาตั้ง 5 บาท 4 ขวดจนหน้าเลี้ยง
โอ้ ย่านพ้ออีกแล้วครับ
ขาวนี่
โอ้ ปลาขาวบ่เอาครับว่าซั่น บ่กินปลาเข็ดครับ กินแต่ปลาหนังเพิ่นเว้ามื้อนี้ อันนี้ ย่านออกอยู่ อ๋อ หั่น โอ้ ปลาดุกหมานขนาดครับ เซียนคอดมื้อนี้ แต้มที่ 3 กำลังจะเอาขึ้น บ่พ้อซ้ำบัดนี้ โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นสูนอยู่ครับ
มันบ่หึงดอกปลาดุกเนาะ
เหล่าเซียนอีกทั้งสามมาเบิ่งแต่เซียนคอดผู้เดียวครับ
เซียนบ่มีหว่าน
<laughs> ตอนนี้เซียนคอด เซียนคอดไล่ปลาดุกอยู่ครับตอนนี้ แหเพิ่นแหจักศอกเกาะเซียนคอด
เจ็ด
แห 7 ศอกครับ
ยังอยู่หก
ยังอยู่หก โอ้ มัดเผาแล้วยังอยู่หกว่าซั่น <laughs> ข่วงบ่แตกซ้ำว่าเมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเนาะ
มันก็ยังได้
<laughs> ข่วงบ่แตกได้สองแต้มก็คุ้มแล้วครับ ปลามันก็สิบ่อนอยู่เลาะหน้าด่างที่เฮากัดไว้เนี่ย เอาแหมากัดไว้ครับ โอ้ รอบนี้อยากงมเฮิ่งอยู่ครับ บ่ทันแล้วรอบนี้ แหน้อยๆ หนึ่งก็งมบ่พอเนาะ หั่นนะ โอ้ โอ้ แล้วได้การโลดพันนี่ เจ้าก็ดำแล้วบัดนี้ <laughs>
เดี๋ยวกำมาควงหน้าเข้าหน้าฝั่งนั้นนะ
ปลาบ่บ่อนเพิ่นก็บ่อยากควงครับ มันจะเสียบาทเพิ่นเว้า <laughs> เซียนขอดเอาแล้ว อ๋อ ได้สามแต้มแล้วครับ บาทเดียว โอ้ เซียนขอดหมานขนาดมื้อนี้
ปลามันไหลไปอยู่หม่องเดียวบ่ขอด
<laughs> เอาอยู่ผู้เดียว เซียนหันนั่งเบิ่งอยู่ โอ้ย แล้วกันนะบัดนี้ <laughs> โอ้ เข้าคลองสามตัวแล้วครับ สามแต้มแล้ว ปลาดุกน้อย กำคัดอยู่เด้ อ๋อ ได้เสือคองสามตัวแล้วครับ เซียนขอด เซียนตุ้ยอยู่บ่ได้แล้วครับ ย่างลงน้ำมาแล้วครับบัดนี้ <laughs> ลาวก็งมเลาะตะฝั่งมาแล้ว แล้วย่านปออยู่ครับบัดนี้ ปอเลาะตะฝั่งเพิ่นเว้า <laughs> อยู่บ่ได้ครับ เซียนขอดเอาขึ้นสามตัวอยู่บ่ได้แล้วครับ ลงมาแล้วครับ <laughs> เป็นการเลาะหากินนำตะฝั่งครับ โอ้ ลมขนาดครับพี่น้องพวกเรา เบิ่ง ป๊าด เบอร์ไม้กล้องเลยพัน ลมครับ ตอนนี้ลม <laughs> นี่ครับ เซียนตุ้ยลงน้ำแล้วครับ บาดนี้ เริ่มเอาแหเข้าตะฝั่งแล้วพัน แหเพราะว่าคุมห้วยหนึ่ง <laughs>
เอาสี่เลย เอาสี่เลยยอม
เพิ่นดึงเข้าตะฝั่งแล้วครับ ตอนนี้ ไปหาแปะดางพุ้นละ เพิ่นสิหากินนำ โอ้โห กล้องก็อยากสั่น มืออยากสั่น <laughs> เอาละครับ บาดนี้ หากินนำตะฝั่งแล้ว นี่แหละมันสิได้กินปลาค่อเยอะ จักหน่อยผมก็ละดังไฟท่าแล้วนี่ เซียนกำยังยืนนิ่งอยู่ครับ ยังไม่มีทีท่าว่าสิหว่านตอนนี้ <laughs> อันนี้ อันนี้ ขึ้นฮอดตาฝั่งปลาดุก กั้งน้อยเนาะ อ๋อ คุบเอานอกแหครับตัวนี้ โอ้ พิลึก พุ้นน่ะ <laughs> คุบเอานอกแหครับ เก็บใส่ถุงโซ่งไว้ก่อน แปลงแหมันเรียบร้อย เพิ่นจะเอาไปเสื้อของ เพิ่นบอก <laughs> ตอนนี้เซียนคอดขึ้นไปสูบว่านสูบยาซะก่อน จั่งลงมาอีก หมักไว้สามตัว เพิ่นว่านำแห หมักปลาค่อไว้ ให้มันเหยาซะก่อน จั่งลงมาเอา เพิ่นว่า ตัวนี้เซียนตุ้ยเริ่มปลดแหลง โอ้ <laughs> อันนี้เพิ่นก็เอาแหลงจากตาฝั่งแล้ว เพิ่นก็สิไล่ตีนแหแล้วบัดนี้ครับ เลาะจิกตีน แดด <laughs> แดดก็พอดีครับ ลมก็พอดี
โอ้ มันบ่คว่งเลย มันบ่เหนียวอยู่นี่
ครับ เซียนเตี้ยนั่งอยู่นะพุ้นครับ เซียนเตี้ยจอบเอาตัวเหยื่อไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กไม่ ไซส์ใหญ่เอาครับว่า เซียนคอดเริ่มเผาหัวแล้วครับตอนนี้ จักหน่อยก็ลงมา <laughs> เซียนกำยังจึ้งอยู่ครับ เซียนตุ้ยไล่ตีนแห
บ่ มันน้อยคือห้องมันก็ใครอยู่
บ่ว่า บ่ว่า เบอร์ไหมวะ เออ เซียนตุ้ยไล่ตีนแหอยู่ครับตอนนี้ สิหมานคือเซียนคอดบ่บู
ย่าน
<laughs> เซียนคอดได้สามตัวแล้วไปยืนคันหลังอยู่เทิงฝั่งพุ้นแล้วครับ โอ้ย เซียนคอด <laughs> เซียนคอดได้สามตัวแล้วจุ้ยอยู่ ยืนคันหลังสูบยาจุ้ยอยู่ครับ <laughs> เซียนตุ้ยกำลังไล่ตีนอยู่ครับตอนนี้
โซ่ได้ขวดได้ โอ้ย
นะ เข้ารอบแล้วนะ นะ นะ อยู่กันเลย เข้ารอบแล้ว เข้ารอบ ปลาเข้ารอบ เข้ารอบแล้ว
โอ้ เซียนคอดกวนน้ำว่าปลาเข้ารอบว่าซั่น มีการดักรอบไว้ครับ โอ้ เซียนคอดนี่ยืนเบิ่งซื่อๆ ปลาเข้ารอบแล้ว
เนี่ย พวกนั้นแม่ โอ้ย ปลาตั้งห้าทีนี้
นี่เพิ่นก็หมักแหไว้อยู่น้ำอยู่ครับ มันอาจสิพ้อปลาแล้ว จักหน่อยเพิ่นก็ลงมาเอา <laughs> เอาครับ เอา เซียนตุ้ยเอาข้องจุ่มน้ำแล้ว <laughs> เซียนกั้งมาข้องจุ่มน้ำครับ <laughs> ยังบ่ข่วงครับ บรรยากาศอยู่หนองน้ำ มื้อนี้ผมบ่ได้เอาแหมาครับ บ่มีแห มานั่งเบิ่งหมู่เพิ่น เจ้าก็ดังไฟแล้วนี่ ดังไฟปิ้งปลา <laughs> มาแล้วครับ เซียนขอดลงมาอีกรอบ เดินย่อมๆ ลงมา
เอามึงดู วัดเอามันอีกจักห้าเบิ่งดู
<laughs> เซียนขอดได้ 3 แต้มแล้ว <laughs> ถ้าเบิ่งเซียนขอดงมแหรอบนี้ก็ครับ
แหกูเด้ปลา
<laughs> หนุ่มโสดแห่งบ้านโพน อ๋อ ลงมาก็พ้อโลดครับ อ๋อ แม่นแหตาตุ้ยซอ
ย่านอยู่บ่
<laughs> อ๋อ กำขึ้นเนี่ย โซ่อ้ายโซ่น้องอีกนะ เออ ได้การ <laughs> เซียนขอด
เบิ่งเด้แหกู
<laughs> ได้ 4 แต้มแล้วครับ พอแจ่วแล้วมื้อแลงนี่ <laughs> เซียนเตี้ยยังบ่ได้เอาแหลงอยู่ เซียนขอดเอาไปแล้ว 4 แต้มแล้ว โอ้ แน่นอนเซียนขอดนี่ <laughs> เอาเบิ่งอีกแต้มหนึ่งก่อนครับ โอ้ เซียนขอด งมรอบนี้ก็น่าสิ เฮ้ย พ้ออีกแล้วครับ โอ้ พุ้นน่ะ น่าจะได้ 4 แต้มนะครับ เซียนขอด
มันมืดแล้ว
ยานมืดแล้ว เซียนขอดจะฮื้อแหแล้ว อ่ะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ อ้ายน้อง รอบหน้าฟ้าใหม่ยังถ่ายเปิ้นๆ เบิ่งอีก